สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นเมืองหลายอย่าง และประเพณีท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาปัตยกรรม ศิลปะวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วันนี้เราจะย้อนอดีตไปฟังตำนานของสถานที่ที่เที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ หนึ่ง ดอยหลวงเชียงดาว ดอยหลวงเชียงดาวเป็นภาษาล้านนา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดอยอ่างสลุงเชียงดาว อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว เป็นดอยที่สูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์และดอยผ้าห่มปก ดอยหลวงเชียงดาวเป็นเขาหินปูนอายุราวๆ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี เกิดจากการทับถมของตะกอนของสิ่งมีชีวิตจากทะเล เช่น ปะการังและหอย แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นท้องทะเลมาก่อนในอดีต ตามตำนานเล่าต่อกันมาของดอยหลวงเชียงดาว อ้างอิงมาจากตำนานพระเจ้าเลียบโลกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยเสด็จมาสรงน้ำณดอยแห่งนี้ โบราณจึงเรียกสถานที่ดังกล่าวนี้ว่าอ่างสรง แล้วเพี้ยนกลายมาเป็นอ่างสลุง ซึ่งภาษาล้านนาแปลว่า ขันน้ำใบใหญ่ และจากคำทำนายของพระพุทธองค์ซึ่งกล่าวเอาไว้ว่า ดอยแห่งนี้สูงนัก สูงเพียงเดือนเพียงดาว ภายหน้าจักเกิดเมืองชื่อเมืองเพียงดาว ซึ่งต่อมาภายหลังเพี้ยนเสียงมาเป็นเชียงดาว ดังปรากฏในปัจจุบัน และยังมีตำนานอันยิ่งใหญ่ของดอยหลวงเชียงดาวอีกตำนานหนึ่งก็คือ ตำนานเจ้าสุวรรณคำแดง ตำนานนี้มีเนื้อหาเชื่อมโยงกับเมืองเชียงใหม่อย่างชัดเจน เนื่องจากกล่าวถึงเจ้าหลวงคำแดง ผู้เป็นเทพเจ้าอารักษ์เมืองเชียงใหม่มาแต่อดีตกาล ด้วยในสมัยดึกดำบรรพ์ก่อนพุทธกาล คนทั้งหลายไม่มีศีลธรรม ส่งกลิ่นเหม็นไปถึงพรหมโลก ร้อนถึงพระอินทร์ต้องลงมาดูแลความประพฤติของมนุษย์ แต่พระอินทร์ต้องการให้มนุษย์สั่งสอนกันเอง จึงเลือกเอาเจ้าสุวรรณคำแดง หรือเจ้าหลวงคำแดง ผู้มีนิวาสถานอยู่ทางทิศเหนือมาจัดการสร้างเมืองล้านนา และสั่งสอนให้ผู้คนให้อยู่ในศีลธรรม รักษาศีลห้าศีลแปด แต่เมื่อเจ้าหลวงคำแดงสิ้นชีพ วิญญาณของเจ้าหลวงได้สถิตณดอยหลวงเชียงดาว และมีฐานะเป็นอารักษ์ใหญ่ เป็นประมุขแห่งบรรดาผีทั้งหลายในล้านนา ดอยหลวงเชียงดาวจึงมีความสำคัญยิ่งต่อเมืองเชียงใหม่ในหลายๆด้าน แถมยังมีถ้ำเชียงดาว ที่คนโบราณเชื่อว่ามีสิ่งของล้ำค่าที่สุดอยู่ในถ้ำนี้ ซึ่งก็มีเจ้าสุวรรณคำแดงเป็นผู้ปกปักดูแลรักษา ตำนานเหล่านี้จึงทำให้ดอยหลวงเชียงดาว เป็นดอยศักดิ์สิทธิ์ของคนล้านนามานานจนถึงปัจจุบัน